Careful. Careful.
ลิงมีลิงโกลิงลิงโก
ตีได้ดีกว่า
Why am I so sad all the time?
เอ้ามีหน้ากูไปไหน
So sad all the time.
มันวิ่งเข้าไปเฉยเลย คืออะไร
Sorry.
โอ้ยเฟนิกซ์ก็รับ damage เนาะ
เดี๋ยวเข้าไปบนเดี๋ยวเข้าไปบนทำล่างก็ได้ปะ ปล่อยตอน5 6
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อุ้ย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เข้าสองทาง
โอ้เยน่าจะตายนะลูก
โอ้โหชี้โดนจับ ชิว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 จบได้จบได้เพื่อนจบได้ สามทางอย่างต่ำอ่ะ
ตรงนี้กี่ทางวะ
น้าฉาบดิวะน้าฉาบดิวะ
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
น้าฉาบดิวะ น้าฉาบคอมมานเดอร์แล้ววะ กับตัวหลักแป๊บ
เวเลสเล่นดีอ่ะเมื่อกี้ใครพิมพ์
ไม่ยีหน้าไง
แล้วเวเลสมันฝั่งเขาไหมเหรอ
เขา
ก็มันตบเวเลสจนแบบมันต้องชมอ่ะ
เจส
เก่งสุดๆไรเพื่อน เก่งกว่านี้ก็แม่มึงแล้ว
สองดาว
อย่าพูดมากแน่
เฮ้ยชุดมีหน้ามันไม่เหมือนเดิมป่าวะ หรือ skin วะ
เหมือนมึงไม่ได้เห็น skin เดิมๆนานแล้วเปล่า
จริง
เชิญ KornZerker หน่อยครับ
ไม่ได้สร้างห้องกัน สร้างเลย
อ่ะออกกันมาหมดอ่ะ
พวกมึงออกกูก็ออกกูไม่อยากเป็นหัวห้อง
ไป
ตำแหน่งนี้เลยใช่ไหม
อืม กับร้านนี้ก็ต้องเล่นโลมอ่ะ
กู
ถ้าหลุดครั้งที่3อีกกูลง stream ละกูเล่นตานี้จบกูไปเล่นเกมอื่นละ เจ็บแหม่ม โอ้โห
มีวีดู
ทำไมเขาต้องไปไหว้ศาลหลักเมืองกันวันที่3วันนี้ มันคืออะไรทำไมคนอยู่ศาลหลักเมืองกันเต็ม คุณต้นรู้หรือไม่
เชื่ออะไรวะ
เฮ้เฮ้
โยโย่
เย้ alright กว่าจะเจอ
ทีนี้
ถึงตาคุณแบนแล้ว
โอ้ยกูได้ carry เนาะเป็นไปได้ ใครขอแลกว่าไม่แลกไอ้สัตว์
ไหนจะกด
มันแบนแล้วปะ เออกูกดไม่ทันเฮียสักตัวเลย
แบนจิวเดอร์
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
หายามา
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
โกวาล่าว่ะทศ แวดแววแวดแวว
โกเวอร่ามันก็ต้องเจอแอสเซนลาก้าเปล่า
เออหมดแพะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ถึงตามคุณเลือกแล้ว
อ่าหลุดมาถึงนี่ก็ต้องจัดเลยละกัน
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เปลี่ยน skin เหนื่อยเหี้ยเอฟเฟกต์นาน
All that glitters is indeed gold.
กูยังใส่กางเกงทำงานอยู่เลยนี่หว่าเฮียลืม
ถ้าเป็นไฟแต่กินนี่เอฟเฟกต์โคตรจัง แพงใช่ปะ
เหลืออีก10 วินาที
เออ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
Let's go bro
เอ้ากดผิดชิบหาย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
บัตเตอร์ไฟมาจากไหนนี่ ทำไมวันนี้กูเจอ ตัวนอก meta วะ
Does anyone else feel that draft?
ก็โดนนั่นน่ะ เอาน้ำไปกิน เฮ้ยเดี๋ยว
ตีป้อมคนเดียวมา3 เดือนแล้ว ฉันตีป้อมคนเดียวมา3 เดือนแล้ว
ตีป้อมเหี้ยอะไร เชี่ยอะไร มาดิมาดิแล้วเพื่อนกูมานะเพื่อนกูมานะ มันจะเด้งกูรันทศ
โอเค
เงา
แล้วว่ะ
อืม
ไปดีกว่า
เพื่อนคลิปเหลือตัวหนึ่ง อืม โอ้ยเกียร์สับ อืมตายหมดตายหมดวันนี้ตายหมด กูสี่แล้วด้วย อะไรน้อง เก็บเลือดก่อนกูอะ มาดิน้อง โอ้ยเฮียดึงกู แต่ไม่ตายหรอก เอายิงไม่โดนซะงั้นกู เจอกู
เด็ดเต้
<laughs> เขาแค้นอะไรขนาดนั้นนะ พี่เขาแค้นอะไรขนาดนั้นฮะ
มีคนร้อนว่ะ
เกิดคุ้งเกิดโกรธคือโง่โมโหคือบ้า
โหคือบ้ามหาคือโบ
เออ แล้วกูก็ตัดอีกไง อ๋อเออมันจะเอาเพื่อนกู
ป้อมเลน Dark ของเรา
เดหาดใหญ่อ่ะ
ทำอะไรกูไม่ได้หรอก
เอ้ยคนใต้มันนักเลงนะ
ไอ้กระจอก
เอาไปกินกูคนสุราษฎร์นี่มาดิ ก่อนในบางรู้จักป้าน้อง เอาป้าน้อง
เอาดิไล่บี้มันดิ
ของเรา
ไล่บี้มันดิ
โจมตี
เอาดิเดี๋ยวมันจะตัด
<laughs>
เอาได้ดิได้ดิแบบนี้ได้ดิได้ดิทษหนี
ไม่หนีกูจะฆ่ามัน
แล้วพวกกูไม่ตายสักคนตายละ
เอาให้มันหงอไปเลยไอ้เหี้ยไล่บี้มัน
อุ้ย
ไม่กลับมาเอาอย่าติด ให้มันโยน
กูฟิกติดด้วยแหละเมื่อกี้
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
อะไรแบบ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ถ้ากูฟิกไม่ติดกูน่าจะรอดโคเวล่ามาแล้วเมื่อกี้
โดนอ่ะต้องโดนอ่ะต้องโดนกูสักทีอ่ะ
โจมตี
เออมันไปหาทำคะแนนกับเวเลสว่ะเวเลสอย่าตายนะน้องพี่ไปลองไหม
ฮึบ
ไว้
บัต
ใจอยู่ไว้ใจอยู่
บัต บัตเตอร์ไฟคุ้ง
ดูชื่อมันดิ เวเลสมาได้นะเว้ย
บัตเตอร์ไฟคุ้ง Nice nice nice
เอาดิ กูไม่ให้มึงได้เพื่อนกูหรอก
เอ้ยเดี๋ยวกูไป กูไม่ยอมให้มันได้เพื่อนกูเหมือนกัน
มาดิโอ้ยแรงจัด กูกลับเล่นก่อนมาโลมาโลมาโลเออโลโลอยู่
รับเรื่องเลยชอบเลยแบบนี้
มึงก็ต้องเจอวิบากกรรมอย่างนี้แหละ
Golden armor is stupidly heavy.
วิบากกรรมคนปากดีอะไรอย่างงี้ปะ
จริง
เอาบัฟฟ้ามาโอ๊ยเจ็บนะเจ็บนะมานี่สิมานี่สิ เอากูลาดฟ้าได้ด้วยเลย
ถอยมาถอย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 
มันพานิคโลกอ่ะมันกลัวโดนอันติกูอ่ะ ชวบ หนึ่งนัดก่อน หนึ่งนัดก่อน เดี๋ยวโดน ชิบหายแล้วป้อมมันแตก มึงใครเนี่ย ชุตาเอตัวเอง โอ้โหกูไม่ล้างไว้ควาย นี่นะกูล้างเมื่อกี้กูได้หมดเลยเหี้ยกูมัวแต่โลก โกเออร์จะตัวสั่น
ไม่เข้าเฉยวะ วะ
Welpan Goryampan.
Well burn กงยามเบอ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ชนหมดอะ ชนหมดอะ
โอ้ยลูกสมุนไอ้เหี้ยนี่น่ารำคาญจัง
เฮ้ยมึงมาถึงนี่ได้ไงเนี่ย
เลนกลางของเราถูกโจมตี
งอเฮอร์เมสเหรอ ปึ๊บจุ๊บ
มันบอกก็ตายครับ
นี่แน่ เยลลูมึงแดกป้อมกู ไอ้สัตว์ สวย <laughs> เอ้ยเหี้ย ลดไปดีกว่าเพื่อน เออเล่ามันเท่าไหร่เนี่ย05
น่าดู
เนี่ยนะโบคือโบโบโลกูบ้าดิ
Feel that draft.
จริง
เออกูบักเลยอ่ะแม่ง ทักหน่อยครับ my friend
This needs the Midas touch.
ดึง
ยังก่อนมันต้องมีคนกันบนคนนึง โยอยู่ตรงนี้เพียบเลย ล่างสองครับ
ชอบเล่นตรงนี้ครับตรงคอขวดครับชอบเล่น
โอ้โห อย่า นี่แน่ กูล้างโชว์ไปหนึ่งที มันไม่ดูดเลยนะเว้ย
โอเค ตุ้งติ้งตุ้งติ้งชิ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 งสวย
แต่โด นชิวโดนชิว โดนชิว เออเราไปแยกดันแล้วอ่ะ อันนี้ไหมกูปั่นสักนิดไหม เมื่อไหร่จะเจอ
Your team has destroyed a tower.
Keeps getting better.
<laughs>
Your team has destroyed a tower.
ไปดักเออร์โลแน่เลย
Creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โดนซ้อนไหมซ้อนบัตเตอร์ไฟไหมไม่กลับมา ตีไหมเนี่ยไอ้เหี้ยกลัวมันตั้งนานแล้วนะ
ให้เด็กมันโตก่อนอย่าเพิ่งไปตบมัน
ถ้าไม่ตีก็ออก
<laughs> ดีหัดใหญ่โมโหแล้ว
อ๋อไปยืนพิมพ์อยู่ในพุ่มไอ้เหี้ย
Has been defeated.
ตีน
ชวับ เฮ้ยเพียบเลย
ดึงยัง ดึงให้ดึงให้
เฮ้ยเดี๋ยวสูตรไหนนี่
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ข้ามกำแพงเหรอ นักรบข้ามกำแพงเหรอ
เออ
An ally has been defeated.
เดินแบบไม่สนใจใครนะเดินเข้าไปในรูแล้วก็ดึงเข้ามา
Your team has destroyed a tower.
ไอ้เหี้ย เขามีแท็กลับวะ
Onslaught.
บัดกูเอาเรื่องอะดิ กูนึกว่าจ่ายเฮียแม่งหมูนี่หว่ะมอง
เออ อุ้ยเหี้ย
แล้วไม่ตายไงเพราะกูตันให้ไง เฮ้ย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 โดนโดนโดนกูเล่นด้วยดิ
สวย เออ
เต้นโชว์ไปเลยแต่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 
โหดคือบ้ามาหาคือโบ้แน่นอน
Team has destroyed a tower.
เจอยังนี้ รอนานแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ป้อมศัตรูแตกหมด
บัดเดี๋ยวเหรอกลัวแล้วอย่าทำผม
super creep จะถูกปล่อย
Your team has destroyed a tower.
กูฉัดสิงกูฉัดสองนั่นเอ้ยเหี้ยนักเลงด้วย
ไวโอเลต
มาตาเบามาตาเบา
พี่เบา พี่เบาโหดจัดอะพี่เบา
<laughs> มาตาเบา ร้อนเอง
อ๋อมันจะพิมพ์ว่า กูฉับศูนย์นั่น
ฉัดสองไงกูฉัดทั้งสองไง โอ้หลบ
โจมตี เออโร
เฮ้ย
ไม่นะสรดันไม่ยอม
ตันให้ ชุบปั๊บ เฮ้ย
ปานตียัดแม่ง
อะไรนี่มึงใครมึงใครมึงใครโดนกู นี่นะ มานาไม่มีว่ะขอบัฟฟ้าได้ไหมจ๊ะ
An ally has been defeated.
โอ้ของ
เข้ามาได้ฆ่าใครวะ
กูตกใจไอ้คลิปเดินมากูนึกว่าศัตรู yes บ่าว17แล้วอะบ่าว อย่าเลยบ่าวหัวร้อนเกินนะบ่าวเอ้ย
Needs the Midas touch.
บ่าวต้องหัดใจเย็นมั่งโอเมน เชือดเชือดเชื้อไอแมนเชือดเชื้อ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อะไรวะ กดยอมไม่ไหมสงสาร อุ้ยล้างดิ
จริง
ล้างสวนดิแล้วเพื่อนกูมาไง ร้องเพลงดีกว่า
ไอ้เหี้ย
เธอมันทำให้ฉันหัวร้อน
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เออ
An ally has been defeated.
เออ แล้วมาแล้วไง มาแล้วบัตเตอร์ไฟโดนเคียว โอ้ยเหี้ยสับของ แล้วคีบกูตีบ้านนะจังหวะนี้ ปาบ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 
Here comes the top 1%.
โอ้โหแล้วคลิปเรา balance สวยมากครับตอนนี้เข้า3ทางกันเลยทีเดียว Hello bro มันอาจจะ delay หน่อย